สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่แบบว่าขอคลิปออกกำลังกายหน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแป้งจะบอกว่าแป้งได้ทำคลิปออกกำลังกายนะคะเอาไว้เยอะมากเลยสำหรับคนที่มือใหม่นะคะแล้วก็เล่นง่ายๆที่บ้านค่ะแต่ว่าสิ่งที่แป้งจะบอกค่ะว่า ประเด็นสำคัญที่สุดอะค่ะของการลดน้ำหนักอะค่ะอย่าพึ่งโฟกัสที่การออกกำลังกายนะคะถ้าใครออกได้ก็คือออกเลยก็ดีแป้งอะอยากให้ทุกคนนะคะอันดับแรกคือโฟกัสที่การปรับอาหารซะก่อนเพราะว่าสังเกตไหมคะว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะก็มีหลายคนที่ออกกำลังกายแต่ว่าอ้วนขึ้นแต่ถ้าความสุขในหัวใจของคุณอะคุณอยากเห็นตัวคุณที่มันเล็กลงแล้วก็คุณอยากเห็นน้ำหนักที่ลดลงอะไรอย่างเงี้ยแป้งอะอยากให้ทุกคนอะใส่ใจโฟกัสกับอาหารที่เราทานซะก่อนนะคะทุกคนค่ะ เพราะถ้าสมมุติว่าคุณออกกำลังกายแต่คุณไม่ควบคุมการทานอาหารไม่ปรับ balance อาหารของตัวเองดีๆคุณจะกลายเป็นแค่หมูที่แข็งแรงขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะ step ของการออกกำลังกายค่ะมันเริ่มจากเราจะต้องปรับอาหารที่เราทานทุกวันซะก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจึงค่อยๆเริ่มออกกำลังกายมันจะเป็น step แบบนี้นะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญคือการที่ทุกคนแบบว่าแชร์คลิปออกกำลังกายเต็มหมดเลยอะแป้งเห็นแบบเยอะมากคือแชร์คลิปออกกำลังกายกันเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่ทำอันนั้นน่ะไม่ผอมนะคะ <laughs> คือสิ่งสำคัญที่สุดถ้าออกกำลังกายต่างๆค่ะเราสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตแล้วเดี๋ยวนี้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำยังไงฝืนตัวเองยังไงฝึกตัวเองยังไงนะคะให้เราอยากจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายจริงๆได้สักทีนะอันนี้แป้งว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น สิ่งที่แป้งอยากให้เริ่มนะคะก็คืออย่าเพิ่งไปฝืนตัวเองค่อยๆเริ่มฝึกการฝืนตัวเองการหัดให้ตัวเองมีวินัยจากการปรับอาหารก่อนและถ้าสมมติว่าทำคนเดียวค่ะหลายคนทำคนเดียวมันยากใช่ไหมคะแป้งก็เลยมีกลุ่มลดน้ำหนักให้กับทุกคนเพื่อที่ให้เพื่อนได้มาคุยกันแบบว่าคนหันคุยกับคนที่มันพูดเรื่องเดียวกันนะคะทุกคนก็จะทำให้เราอะสามารถลดน้ำหนักได้ยาวนานมากขึ้นแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะแป้งเองก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วก็ใครที่อยากคุยกับแป้งอยากปรึกษาการลดน้ำหนักกับแป้งใดๆทุกประการเลยนะคะก็ปรึกษาได้ในกลุ่มนะในแฟนหน้าแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นน้องแอดมินเป็นคนตอบแต่ว่าถ้าอยู่ในกลุ่มเนี่ยค่ะแป้งจะเป็นคนตอบและเป็นคนดูแลให้นะคะแบบตัวต่อตัวเลยทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้น ใครอยากลดน้ำหนักแบบจริงจังก็อยากเข้ากลุ่มฟรีๆก็สั่งกาแฟซาโตมินะคะแล้วไปเจอกันในกลุ่มจ้ะ